ด้วยเช้านี้นะก็ ก้าวเข้าสู่ในช่วงของการ 400 กว่าสถานีทั่วทั้งประเทศนะ 400 กว่าสถานีนะโดย
ทดสอบค่ะ
ปฏิบัติงานที่สำนักงานปากน้ำปราณนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ ในช่วงเช้านี้นะคะให้กับทางท่านผู้บริหารผู้จัดการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งในส่วนของหน้างานเองแล้วก็ในส่วนของสำนักงานการไฟฟ้าเขตเองด้วยนะคะ
วันนี้เรามาทีมอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับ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 
ยินดีต้อนรับท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่ในพื้นที่ของ
สวัสดีครับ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 
สำนักงานการไฟฟ้า
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภาคท่านพีรพล ปูรณโชติได้กล่าวเปิด
5 วันมันก็รู้สึกว่ามือเราขยับได้ จากที่ว่าแขนชาต้องยกมืออย่างเงี้ย คือเราต้องยกมือด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเวลาเราจะไปยกจานล้างชามอ่ะเราล้างชามเนี้ยเราหยิบจานข้างซ้ายข้างซ้ายมันไม่ถนัดข้างขวาเราล้างเนี้ยมันจะร่วงลงไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะทานยาตัวเนี้ย มันร่วงไปแตกไปประมาณ5-6 ใบโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันหล่นทานตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนประมาณ7 วัน อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่เชื่อว่ามัน7 วันจริงๆ
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธาน หรือโทร 0935399569
ขนาด 25 kW ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาปราณบุรีในวันนี้ สถานีอัดประจุไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคใต้เพชรบุรี
ร่วมงานกันทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับสถานีก็มองเห็นพวกเราแสดงถึงความเสียสละแม้กระทั่ง วันหยุดเราก็ยังมาร่วมกิจกรรมมาร่วมทำงานผู้บริหารในส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีที่มีโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดสถานีอัดประจุ เอ้าจะบอกว่าไก่เกิดก่อนเอ้าก็ไข่มันออกมาจากไก่แล้วไก่เองเป็นตัวคลอดแม่ไก่ออกมานะครับโทษเผาไหม้ละมันไปเผาไหม้ที่โรงไฟฟ้าแทนซึ่งไงมันก็ต้องเผาไหม้อยู่แล้วบางครั้งเราก็อาจจะมันก็ช่วยในเรื่องของภาวะโลกร้อนช่วยในเรื่องของสภาวะอากาศนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ช่างภาพ เก็บภาพด้วยนะคะ ขออนุญาต
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ สนใจลงโฆษณา 0896645534